วันนี้ใน EP นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการใช้เครื่องประดับจากประสบการณ์จริงๆนะครับ เราจะมาดูกลเม็ดเคล็ดลับสิว่าเขาทำยังไงเวลาใช้เครื่องประดับ และเขามีกลเม็ดเคล็ดลับอย่างไร ในการเลือกเครื่องประดับนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับรายการ Gems Venture เช่นเคยนะครับ วันนี้ใน EP นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการใช้เครื่องประดับจากประสบการณ์จริงๆนะครับ วันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่8ริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราเขตเศรษฐกิจพิเศษ ECC นะครับ พูดได้เต็มปากว่าขนาดเมืองนี้ยังเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ หากว่าเป็นสาวสวยก็ต้องสวยแบบพิเศษนะครับ วันนี้เรามาพบกับคุณแนนผู้ที่คิดค้นและวิจัยขนมเคฟที่อร่อยที่สุดสำหรับเมืองไทยในวันนี้ก็ว่าได้ เราจะมาดูกลเม็ดเคล็ดลับสิว่าเขาสวยอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาทำยังไงเวลาใช้เครื่องประดับ และเขามีกลเม็ดเคล็ดลับอย่างไร ในการเลือกเครื่องประดับนะครับ เดี๋ยวมาพบกับคุณแนนครับ สวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างคุณแนน
สบายดี
โอ้โหทำไมสวยขึ้นกว่าเดิม
อ๋ออันนี้มีอ้วนขึ้นด้วยนะ
โอ้โห ก็เราไม่เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาเจอ เห็นทราบว่าช่วงนี้ทำขนมเคฟ
ใช่
นะครับเป็นคนคิดและวิจัยเองด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นสูตรของทางเรา
โอ้โห
ก็คือของเราก็จะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทย
ครับ
ใช่เป็นเครปไข่กรอบ
เป็นเคฟไข่กรอบ
ใช่
อย่าลืมนะครับ เคฟไข่กรอบนะครับ
กรอบเอ็กเครป
อย่างนี้แสดงว่าเด็กๆก็ชอบกันมาก
ชอบค่ะก็คือเด็กๆเนี่ยชอบแล้วก็มันจะเป็นแบบทานได้ทั้งครอบครัวเพราะของเราไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่พวกผงชูรสสารปรุงแต่งอะไรที่มันอันตรายอะ
ครับ เอ๊ะคุณแนนครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ตอนคุณแนนทำงานเนี่ย แล้ววิธีการใช้เครื่องประดับนะครับ เวลาแต่งตัวบุคลิกต่างๆ วันนี้ก็เลยอยากจะมาฟังเรื่องประสบการณ์จริงๆ ว่ากลเม็ดเคล็ดลับในการเลือกใช้เครื่องประดับสำหรับ CEO คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ ว่ามีการเลือกใช้เครื่องประดับอย่างไรบ้าง
อ๋อได้เลยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะก็อย่างแนนนะคะเวลาที่จะเลือกเครื่องประดับใช่ไหมคะแนนก็ต้องคิดก่อนเลยว่ามันต้องดูเรียบหรูอย่างสมมติว่ามันเป็นแบบ business look อย่างเงี้ย
ครับ
เราใส่สูทหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะใส่เป็นแบบต่างหูแบบหมุดเล็กๆเป็นหมุดเพชรหรือถ้าเป็นแฟชั่นก็อย่ามากเนี่ยค่ะเพื่อจะแบบว่าคุมลุคเอาไว้อะนะคะ
ครับ แสดงว่าเคล็ดลับที่หนึ่งเลยคือต้องเรียบหรู
อ่าเรียบหรู
นะครับ แล้วเคล็ดลับที่สองล่ะครับ
เคล็ดลับที่สองนะคะเวลาใส่เนี่ยมันต้องดูแบบคลาสสิกเหมือนสมมติว่าเราไปงานใช่ไหมคะหรือว่าอย่างเวลาที่ถ่ายรูปไปเนี่ยเอาไปดูอีก10
ครับ
ปีอย่างเงี้ยเครื่องประดับชิ้นนั้นที่มันอยู่กับ business look ของเราเนี่ยมันก็ยังดูแบบว่ายังทันสมัยอยู่ไม่ใช่พอผ่านเวลาไปถ้ามันแฟชั่นจ๋าเกินไปอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราไม่น่าใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าเราต้องไปถ่ายรูปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ควรจะเลือกที่มันแบบทั้งเรียบหรูแล้วก็ดูคลาสสิกด้วยนะคะ
อืม
ถ้าอย่างเป็นต่างหูก็อาจจะเป็นแบบ บุตรเพชรไหมหรือว่าถ้าเป็นแบบ
ครับ
เป็นทรงที่มันดูแบบตลอดกาลเนี่ยค่ะ
ครับแสดงว่าคำว่าคลาสสิกเนี่ยสวยวันนี้10ปี20ปีข้างหน้าก็ยังคงสวยแล้วเคล็ดลับที่3อะครับ
ค่ะเคล็ดลับที่3นะคะคือเวลาที่เราเอาไป mix and match กับเสื้อผ้าของเราอะนะคะสมมุติว่าเราออกงานใช่ไหมคะ
อืม
บางคนอย่างเงี้ยใส่ทั้งต่างหูระย้ายาวลงมาเสร็จปุ๊บสร้อยคอด้วยมันก็อาจจะเยอะเกินไป
ครับ
คือเราก็อาจจะต้องตัดออกนะคะถ้าเราเป็นสร้อยคอแล้วเนี่ยสร้อยคอที่มันเป็นแบบโชว์อย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะไม่ต้องใส่ต่างหูแล้วถ้าต่างหูแล้วก็สร้อยคอก็ต้องตัดออก
ครับ
คือดูให้มันแบบ mix and match กับเสื้อผ้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
เคล็ดลับที่3เคล็ดลับที่4คือ
อา เคล็ดลับที่4นะคะมันก็คือเป็นเรื่องของความคงทนแล้วก็เหมือนตัวแบบ
ครับ
material ที่เอามาใช้ทำอะนะคะ
ครับ
คือแนนน่ะเป็นคนที่ใส่พวกที่มันเป็นโรเดียมหรือว่ามันเป็นพวกเงินที่แบบ ไม่แท้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อาจจะต้องใส่เป็นพวกตัวเรือนทองอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งแนนก็มองว่ามันดีอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่า พวกเนี้ยค่ะเวลาการเก็บรักษาอะค่ะมันง่ายแล้วมันก็
อืม
นานเก็บไว้ได้นานสมมุติเรามีลูกสาวอย่างเงี้ย อาจจะ ให้ลูกสาวใส่ต่อก็ได้ให้เราก็เลือกแต่แบบที่มันเป็นคลาสสิก ก็คือมันจะเป็นที่ข้อสุดท้ายอะค่ะคือว่า
อืม ครับ
เราเลือกให้มันแบบคุ้มค่ากับการลงทุน
อ๋อ
คือเหมือนบางคนเนี่ยมีเยอะก็จริงเอาเข้าจริงๆแล้วอะที่เขาซื้อมาเยอะๆอะค่ะจริงๆแล้วรวมแล้วซื้อเป็นแบบดีๆชิ้นหนึ่งเลยก็ได้
ครับ
เนี่ยนั่นก็มองว่าลงทุนในระยะยาวอะค่ะคุ้มกว่า
อืม
คือเราเลือกที่มันสวยทนแล้วมันเก็บได้นานอย่างเงี้ยต่อไปมันก็เป็นสมบัติได้
ครับ ก็คือเป็นเพื่อการลงทุนได้
ใช่ วันหนึ่งวันหน้าเราลำบากเราก็อะ
ครับ
เอาไปจำนำก็ได้
<chuckles> อะไรมันก็ไม่แน่ไงครับเห็นไหมปีที่แล้วยังโอเคพอมาปีนี้โควิดเราไม่รู้
<laughs> ใช่ เปลี่ยนทรัพย์สินให้เป็นทุนได้
ใช่เราต้องแปลงได้ตรงนี้
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับเห็นไหมครับวันนี้เราได้เคล็ดลับพิเศษ5เคล็ดลับนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณคุณแนนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามาฉะเชิงเทราเราต้องมากินเอ๊เคฟนะครับเพราะว่าเอ๊เคฟเนี่ยถ้าได้มากินเอ๊เคฟรับรองว่าคนนั้นก็จะมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้โหผมต้องขอบคุณคุณแนนมากๆแล้วเดี๋ยว
ได้เครป
EP ต่อๆไปวันข้างหน้าถ้ามียังไงผมจะมาเรียนเชิญคุณแนนกันอีกทีนะครับโอ้โหขอบคุณครับ
ยินดีมากๆเลย ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับมาพบกับรายการ Gems Venture ยังไงถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับข้างล่างนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ก็ฝากกันไว้ได้สำหรับวันนี้ผมและคุณแนนต้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ